ก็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 
กินข้าวมาสักหน่อย
วันนี้ วันนี้เรามาทะเลบางแสนนะคะ คนไม่มีเลย อันนี้คือที่นั่งพักส่วนตัวของยายายกับตาตา ป๊าป๊าทำอะไรคะ
นั่งชม
ฮะ
นั่งชมวิว
นั่งชมวิว อันนี้คือมุมโปรดป๊าป๊า
อาโร
อันนี้ทำอะไรคะเนี่ยคนเนี้ย เจอรี่ทำอะไรอ่ะ
ตักซ้ายบอก
ระวังลูกระวัง
ตักซ้าย
ทำอะไรคะขายอะไร
เอออย่าตักทรายสูงลูกเดี๋ยวลมมันพัดลงไปในกับของกิน
เจลินขายอะไรอ่ะ ขายไข่
ซ้ายบอก
ทราย
อ๋อ เนี่ยค่ะ อ่า ไม่สามารถไม่สามารถเดินได้ด้วยเท้าเปล่า <laughs> เสียบ
เอาไปนะ
อะไรเนี่ยกินอะไรคะคุณกิติ ป๊าป๊า
หวานนะ
อร่อย
เจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย
<laughs> เจลินขายอะไรลูก
เปรี้ยวเลย
คือไอ้เปรี้ยว
นี่นะคะที่นั่งส่วนตัว อยู่นี่ เล่นเสร็จยัง จะลงน้ำยัง ไหนมาสัมภาษณ์ที่มานี่ก่อน ทำไมยืนค้างทำไม อ่ะอันนี้มา สัมภาษณ์ก่อนค่ะ
ก็หล่นไปทางโน้นดิ
มันร้อนอ่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาน้ำทะเลค่ะ
มาน้ำทะเลแล้วน้องจะเล่นอะไรบ้างคะวันนี้
เล่นอันนี้
อันนี้ อันนี้คืออะไรนะน้ำทะเลแล้วเล่นทรายเบื่อยังคะ เบื่อแล้วค่ะ แต่ต้องใส่รองเท้าไปด้วยนะคะมันร้อน
เอาไปเล่นน้ำทะเลไป ไปไปไปบ้าน
I've been running round in circles for so long, I never really understood what I did wrong. Was trying hard to find a place where I belong.
ลายปลาเออมัน ไม่ค่อยสะอาดหรอก โอ้
Lived an empty life,
สกปรก มากขยะเต็มเลยฮะ
I had to carry on.
ปลามันตายอ่ะมันไม่ค่อยสะอาดอ่ะวันเนี้ย
Giving up on love,
คันแน่นอนอ่ะ
and I tried to block those feelings off.
ฮะ เออ อะไรไม่รู้เดี๋ยวมันมันทุ่นลอยมาเห็นไหม
Then it all came back when I thought that everything was lost.
เห็นไหม
On a cold November night,
อ้าวเล่นไหม
I met my missus right, made my feelings come to
เปิดนะลูก เย้ยเปิดเปิด
again.
เฮ้ยไม่เล่นเลยให้มาเล่นตรง
When I thought I didn't
นี้
เออเล่นตรงนี้แหละอ่ะ
saw her standing near, made my feelings come to life again.
นั่งแล้ว
อ่ะเอากลับไปอ่ะ
Now I wake up every morning next to her.
เอาเปล่า
I gotta pinch myself to prove that she's my girl. There's no place I'd rather be here in this world.
วันนี้ ขยะเต็มเลย
'Cause I have no doubt, and I know she is the one.
หอยหายไปแล้ว
Yes, it really was giving up on love. And I tried to block those feelings off.
หอยหาย มาหาหอยก่อน
อ่าฮะ
In the middle of say, then it all came back.
หอย
When I thought that everything was lost.
ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวก็จะตานั่งทะเล
November night, I met my missus
ใช่ไหม
My feelings come to life again.
จะเปลือก
น้ำเย็นไหมไม่เย็น
เย็นน้ำเย็น
เย็นระดับนึง
My feelings come to life again. My missus right. One and only one.
อื ม วันนี้ทะเลสวยนะครับแต่ว่าน้ำมันอาจจะมี
เฮ้ยได้หอยเสียบด้วย
สกปรกนิดๆนะครับใครมีลูกหลานก็ เล่นน้ำเสร็จล้างตัวให้เร็วเชียสวด
เชียร์
Giving up on love, and I tried to block those feelings off.
ภารกิจหาหอย
What else could I do? In the middle of say, then it all came back. When I thought that everything
เฮ้ยได้หอยเสียบ
นะหอยเสียบโอ้โห
ภารกิจหาหอย
อมร้อนไหมลูกร้อนไหมคะไม่ร้อน
หอยเสียบเยอะว่ะโจ
เหรอ
I just saw her standing near. My feelings come to life
มามาหาอะไรจ๊ะ
หาหอยเสียบ
หาหอยเสียบ
My missus
หอยเสียบได้แล้วครับหนึ่งกระป๋องนะฮะ
เอียด
เย็นนี้จะไปย่างนะฮะย่างหอยเสียบ
ได้สามตัว
ตอนยังไหน
ฮะ เออล้างมือเลยอันนั้นแหละนั่นแหละเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
ตา
เอาอะ
สี่ตัว ไปไหนอ่ะ
ตา
อะไรอ่ะอะไรให้ตาดู ตาเหรอคะ นี่มามาได้สี่ตัวแล้วเธอดู หอยเสียบสี่ตัวเร็ว นี่ หอยมาเรื่อยๆเหรอ หอยมันขึ้นมาเรื่อยๆเหรอ
มันอยู่ใต้ตีนซ้ายเนี่ย ไปเล่นน้ำเลยลูก แม่ค้าขายหาหอยเสียบค่ะ
เอาหอยเสียบ
นี่
ได้ได้อีกตัวหนึ่งละ หอยเสียบ ไม่รู้ว่าใครเสียบหอย แต่ที่แท้คือหอยเสียบ ทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย
ทำไมวันนี้หอยเสียบเยอะจังอ่ะตัวใหญ่ด้วย
เจรินได้ใส่แว่นตาไหมน่ะ
ไม่ได้ใส่เดี๋ยวหล่น
เหรอ ทำอะไรอะลูก ทำอะไรคะ เจรินจ๋า เจรินจี เจรินจู ชอบเหรอ ชอบเล่นเหรอ อ่า ฮ่าฮ่า เราต้องคั่วหอยนี่ไงเฮีย นี่นี่
ดูป่ะ พี่โจทำไมมันขึ้นเยอะจังอ่ะ
เราต้องคั่วดูครับ
เนี่ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ เนี่ยวันนั้นตัวเล็กกว่านี้นะ
เนอะ
ว้ายตกใจ
นี่
Watch as the moonlight
เรากำลังหาหอยฮะ หาหอย
We chase the morning light, we run for hours.
ไปไหนล่ะลูก ไปไหนอ่ะ
On my mind. Try to make
เอาเร็วมานั่งตรงปลาเร็ว
but we let it slip away.
นี่ปะ
Only had a second shot, we'd find another way. We could do it all over.
อันนี้เปลือกลูก อันนี้เขาเรียกเปลือก
ข้างหลังอะข้างๆอะข้างอะ ขาวๆอะ ข้างข้างขวามืออะ
เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอ่ะ เนี่ย
เยอะนะ
เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ <laughs> อย่ากระโดดลูกอย่ากระโดด เนี่ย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 ตัวใหญ่เนี่ย
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ อะไรอ่ะทำอะไรเอ่ย นี่ฮะกำลังชมรมหาหอยเสียบ ชมรมหาหอยเสียบ ครับครับผมกำลังรื้อครับรื้อหอยเสียบอยู่นะฮะ อืม
นี่
ไหนโอ้โหได้ไปแล้วตัวใหญ่เบ้อเร่อ เต็ม
นี่คือ
เยี่ยมเลยโอ้โห
การเก็บหอยนะคะเก็บหอย
อืมเพียบเลยฮะ
กะจะได้แค่เจ็ดแปดตัว
เต็มเลย
หอยเยอะมาก
ได้ตัวใหญ่ด้วยนะฮะ
นี่นะคะ
อืม วันนี้ขยะค่อนข้างจะมีเยอะอยู่ โอเคไป
ไปขึ้นไปเลย
ไปไปยังไปลูกไป
มา